แบบเมื่อไหร่มึงจะแหลก มึงกับกูต้องแหลกต้องแหลกกันไปข้างนึงอ่ะเอาจริง มึงกับกูนี่แหละ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีคาอีคาอีคา
เออ
ธาตุไฟคือความร้อนแรง
แรงอีก แรงอีกถ้าจะไม่ดีละ Lady Jackie ค่ะ เนี่ยเป็น feel เหมือนผักพืชผักสวนครัวหรือยัง
รู้ไหมว่าไม่ใช่กะเพราไม่ใช่แบบพริกไม่ใช่อะไรเนี่ย
เหมือนอยู่เธอกินว่านหางจระเข้ด้วยเหรอ
ฉันกำลังจะทำเป็น acting เด็ดๆไงมันดูเหมือนเป็นแม่ครัวหรือยังอะ
เหมือนแล้ว
ได้อยู่ไหม
แต่หน้าลายมากเลย เราเราดอกมาดูไหม
โอเคโอเคไหนดูสิ
สแลนดูแบบทำให้ดูไม่ตื่นเลยค่ะ
วันนี้เราทำรายการก๊อปครัวยายหนิง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ และที่บอกไว้ตอนต้นนะคะว่าวันนี้เราทำรายการก๊อปครัวยายหนิงอีกทีหนึ่งเป็นที่สุดของการแบบ
สิ่งที่แบบเราชื่นชอบกันอยู่แล้วและที่สำคัญนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
เสียงกวนแน่เลย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะมาช่วยเราทำกับข้าว ซึ่งการทำกับข้าวของเราในวันนี้
มันคือ
มันจะเป็นการ challenge มันจะเป็นการแบบเซอร์ไพรส์
ก็คือ เอ๊ะเราจะไม่เปิดตัวแขกรับเชิญเลยเหรอคะ
จะเอายังไงก่อน
เปิดตัวแขกรับเชิญก่อนไปดู อะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ
รักแร้
ทานโทษนะ
ปกติกูไม่เคยได้กินหรอกแก้วดีๆแบบนี้
ผู้หญิงลูกในครัวเชิญค่ะ
เป็นการรับแขกที่ดูปลอมมาก
ดูแลประดุจญาติมิตรทานโทษตอนน้ำตาลมาไม่มีใครมาดูแลแล้วหรือยัง
เนี่ยแหละนิสัยกระเทยของหก
เช็ดเก้าอี้เขานั่งกูมาเป็นร้อยรอบไม่เคยเช็ดเก้าอี้กูนั่งหรอก ฉันปวดหัว
เริ่มใหม่ปะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่มาร์ทวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ
เฮ้ยทำได้นะ เอาใหม่เดี๋ยวไปสตาร์ทที่โลกก่อนจะเป็นวงการบันเทิง
อ๋อได้ค่ะ
ได้
A few moments later.
ค่ะพี่มาร์ทถึงแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคค่ะ อุ้ยอุ้ยอยู่หน้าบ้านเลย โอเคเดี๋ยวรีบไปรับนะคะ อุ้ย
หาไม่ยากเลยหาไม่ยากเลย
พี่ตาร้อนแย่แล้วฉันนั่งเลยก่อนพี่มาร์ทค่ะวันนี้เราจะมาทำไส้อั่วกัน
แต่ไส้อั่วของเราจะไม่ใช่ไส้อั่วธรรมดา
เพราะว่าไส้อั่วของเราต้องเป็นอั่วบอง
นี่
เท่านั้น
คือต้องปั้นให้เป็นอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วเรามีต้นแบบน้องบองมาหรือเปล่าวันนี้
ไม่มี ถ้าคุณมาร์ทพร้อม มาหอนะคืออะไรอ่ะ ถ้าคุณมาร์ชพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญไปในส่วนของครัวค่ะ
เออ
เอาละค่ะพี่มาร์ทค่ะ
พร้อมมาก
เราพร้อมที่สุดแล้วเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วเราก็ดูจริงจังมากๆด้วยเพราะเรามีผ้ากัน
เปื้อน
จะมาเริ่มเลย
เดี๋ยวนะเรายังไม่รู้เลยว่ามันต้องทำยังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเราต้องใช้หลักจิตวิทยา
เราว่าต้อง
เขาเอาครกมาให้ เขามีอันนี้มาให้
ปอกขิงก่อนไหมนี่ขิงปะข่า
อันนี้ไม่ใช่ขมิ้นเหรอ
เอาเหรอ เอาแล้ว
อุ๊ยท่าจะไม่ดีละอ่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มจากการปอกขมิ้นก่อน
เดี๋ยวนะ ขมิ้น เฮ้ยลงนี้เลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่หรอใช่ดิถูกแล้วเหรอพี่มาร์ท
โอเคเดี๋ยวช่วยปอกนี่ก็ได้หอม
หอมต้องปอกด้วยเหรอ
ปอก
หอมแดงอันนี้ปอกมาแล้ว
มันก็ต้องแบบผ่าหน่อยปะแต่ไม่ชอบหอมแดงน้อยๆพอนะ
เออเนาะ
อันนี้คือใส่เยอะมากเลยนะร้อยกรัมเลยนะ
เออ
ร้อยกรัมเฮ้ยนี่หมู
ไม่แล้วนี่มันกำเดียวเองอะแล้วร้อยกรัมต้องขนาดไหน
ไม่ใช่กรัม
อ๋อ
แต่เมื่อวานเราเจอใครรู้ป่ะ
ใครคะ
พี่เกรซเตะบอลด้วยกัน
จริงเหรอ
ช่วงนี้ผอมมากเลยอะ
หรือว่าตอมใจเรื่องข่าวแน่ๆเลยอะฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแน่ๆเลยอะ
เรื่องข่าวอะไร เรื่องข่าวอะไรอ่ะอ๋อ
เป็นไปได้ไหม
เอ้ยเรื่องข่าวของคุณใช่ไหมที่มีคนแอบถ่ายที่ห้าง
โอ้
แล้วมันยังไงอะ
มันไม่มี
พี่เกรซเลยผอมซูบเอาซูบเอา
ใช่แน่ๆเลยอ่ะ
เมื่อวานเตะบอลปกติเตะจนแบบสี่ห้าทุ่มนี่กลับก่อนเลยขอตัวกลับก่อน
จริงเหรอไม่มีแรงแม้กระทั่งจะเตะบอลเลยเหรอ
อืม
อยากไปให้เขาเตะแทนจัง
อันนี้คือตัก
ข่าไหม
ค่ะถูกต้อง
อันนี้ก็คือเล่นเล่นมุกได้นะ
ทำไมอ่ะ
ข่า ข่า หนูคิดว่าเราต้องใส่อะไรที่มันแข็งแข็งลงไปก่อนเช่นอีนี่ขมิ้นเป็นพืชเนื้อแข็งอันนี้ตามยถาปประมาณนี้ละ
ใช่ โอเคงั้นเอาเอาพริกไทยก่อน
อันนี้คืออะไรเมื่อกี้ที่ใส่ลงไป
พริกไทยดำ
ใช่ไหมมะแขวน
ที่ผม
เมล็ดผักชีคั่ว
เมล็ดผักชี
อะไรวะเนี่ย
เราจะทำกันรอดไหมวะ
เดี๋ยวนะส่วนผสมเนี่ยยังไม่รู้จักเลยเดี๋ยวก่อนเมล็ดผักชีกระเทียมพริกแห้ง
พริกไทยเออ
มะกรูดตะตะไคร้
ตะไคร้ อืม
หอมใหญ่หอมแดงหอมแดง
หอมแดงใช่
ขมิ้น
ค่ะ
ขีข่า
ค่ะ
พริกชี้ฟ้า
เกลือแล้วก็น้ำมันหอยไหมคนๆปะใช่
น้ำมันหอย
อันนี้น่าจะถ้วยอเนก
มะเขือผักกาด
ค่ะอันนี้เรียก
ผักชีผักชีผักชี
ผักชีผักชีผักชี
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมเออ
โอ้
เออเอาไปเลยตัดเอาใหม่ตัดใหม่ตัดตัดตัดช่วยด้วยอันนี้ต้นหอม
นี่ไม่รอดแน่ๆเลย อันนี้แตงกวาฝรั่งแตงกวาฝรั่ง ว่า
ดูยังไงว่ามันเป็นแตงกวาฝรั่งชงให้เร็วเร็วเร็วต้องมาแล้ว
แตงกวาไทยมันไม่ใช่ทรงนี้มันเป็นกลมๆ
อ๋อ
แตงกวาไทย
เอานี่นี่ไปทางทะลึ่งเหรอเนี่ยนึกว่าจะคุยภาษาอังกฤษด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เรื่องจริง
ไม่นึกว่าจะคุยภาษาอังกฤษด้วยที่ชงให้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เรื่องแตงกวาไทยมันจะมนมนเล็กๆไม่ใช่หรอใช่อันนี้เรื่องจริงพี่ม้าเนี่ยคิดทะลึ่ง
อะไร ไม่ใช่ชงให้ทะลึ่ง
เขาไม่ได้
ชงให้ปกติให้ชงแบบ hello อะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่คิดว่าจะไปทางแบบดูขนาด
หมายถึงว่าแตงกวาไทยอ่ะขนาดจะเล็กขนาดจะเล็กขนาดจะเล็ก
ขนาดจะเล็ก
ผมไม่เล็กนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งอันนี้เรื่องจริง
อ๋อ อ๋ออันนี้เรื่องจริงเป็น
ใช่
fact เป็น fact อันนี้แครอทไทยหรือฝรั่ง
แครอท อะไรนะแครอทสักอย่างอ่ะ
อันนี้มะเขือเทศมะเอ้ยไม่ไม่มะเขือเทศมะเขือ
ไม่ มะเขือ เปาะเปาะเปาะ
พวง พวง พวง
ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ในหัวแหละแต่แค่มันคิดไม่ออกตอนนี้เฉยๆมะเขืออะไรวะ
มะเขือแน่นอนมะเขือแน่นอน
มะเขือพูดถูกแล้ว
มะเขือ
มะเขือพวงเหรอ
มะเขือ
มะเขือเปอ
มะเขือเปราะ
เออมะเขือเปาะ
อันเนี้ยส่วนอันเนี้ย
มะเขือพวง
มะเขือพวง
เออฝรั่ง
โอ้ยชีวิต
โอเคเดี๋ยวเรามาตำเม็ดผักชีแห้งผักชีแห้งผักชีแห้ง ก่อนนะครับ
ค่ะ
เมล็ดผักชีคั่ว
อ๋อเมล็ดผักชีคั่ว
เอาเลยค่ะ
ไหวคั่ว ไหวละ
โต๊ะจะรอดไหม
ควรจะลอง ลองมาแถวตรงนี้ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเราเราเออลองดูลองดู
ค่ะคน เออ ตรงนี้เป็นกลาง
เฮ้ยพี่ม้ามันดูดีนะ อันนี้เรื่องจริง
ช่วยไหม เคยทำรายการอาหารแล้วโดนมีดบาดไหมแจ็คกี้อะ
โอ้ประจำ
ดูมันรู้สึกแบบอันตรายอะ
หนู
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันรู้สึกแบบอันตรายอะเดี๋ยว
อืม นี่อย่ามาเก่งกับกูนะอีคา
อย่ามาเก่งกับกูนะ
อีคาพี่มาพี่มา เราสลับกันดีกว่า นี่นี่นี่ พี่มามาหั่นไอ้นี่แล้วกัน
ทำไมอะกลัวโต๊ะพังเหรอ
เออ
เนี่ยต้องเป็นซีนขายแล้วขายความนี่เออ
เฮ้ยแต่ว่าพอมันอยู่ข้างล่างอ่ะพี่มาร์ท
อืม
มันแหลกเร็วกว่า อ่ะ
ใช่
เฮ้ยเธอมันแล้วมันต้องละเอียดขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยเราโทรคอลคุยกับพี่น้องได้ปะ
คนเหนือไงน้ำตาลคนเหนือปะ
เออน้ำตาลมันทำเป็นทุกอย่างนะพี่มาร์ทเห็นอย่างนั้นน่ะเออ
จริงเหรอ แล้วก็เหลือมะกรูด
เอาจริงๆปะ
หนูเคยกินไส้อั่วที่แบบข้างในอ่ะมันยังมีความเป็นตะไคร้มีความเป็นใบมะกรูดเลย
อร่อยนะ
บางทีเราไม่ต้องตำให้ละเอียดก็ได้หนูว่ามันเป็น texture
ใช่
พี่มาร์ทต้องบอกใบมะกรูดซอยอีก
อ้าวก็บอกว่า texture มันดีไง
เนี่ยแล้วมันก็มันเหนื่อยคนตำรู้ไหม ตำ
ตำขยำยัด
พี่มาร์ท มะเขือพวงเขาใส่ขั้นตอนนี้เหรอ
เฮ้ยเขาใส่ในน้ำจิ้มเปล่าวะไม่รู้แต่เผลอเราลงไปแล้วอะ
ตำไปแล้วด้วย
ขอบอกว่าไม่มีมะเขือพวงค่ะ
ไม่ไม่อันนี้เป็นเป็นสูตรให้กลิ่นมันออกมาแล้วเราก็ค่อยเอาออกอันนี้เป็นสูตรของทางร้าน
ค่ะเป็น feel ให้มีกลิ่นแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่ที่คนชิมแบบเฮ้ยเหมือนมีกลิ่นมะเขือ
แต่ไม่มีมะเขือนะ
ใช่
เออ
ตะกี้โทษตะกี้โทษ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะพี่มาร์ทเราต้องเรา
ต้องเผ็ดเผ็ดต้องเผ็ดเผ็ด
มันเผ็ดไปปะคะพริกแห้งมันเผ็ดมากนะ
ชอบแซ่บแซ่บชอบแซ่บแซ่บชอบแซ่บแซ่บชอบแซ่บ
พอแล้ว พอแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บโอเค
เยทังใส พรุ่งนี้สกียี่อยู่ให้แหลก
ในฐานะที่เขาเทมาหมดแล้วนะครับลงไปหมดเลย
พี่มาร์ทคะ
แต่เกลือลงหมดไม่น่าไหว
เขาแบบถ้าโรยเกลือแบบเชฟอะไรนะ
เยอะเยอะ
ซอเบ
นี่
ใครก็ได้ห้ามพี่มาร์ทที วิถ้าขยำดีจังเลยค่ะมันมันโอเคมากคือตอนนี้มัน fulfill มากอ่ะพี่มาร์ทมา
ลงมาเลยจ้ะ
หนูคิดว่านะมันได้แล้วแหละพี่เอ้ยเราใส่ครบแล้วใช่ไหมกระเทียมเราใส่ได้ยัง
เฮ้ยลืมใส่กระเทียมมันบังอยู่จานบัง
ถ้าจะไม่ดีล่ะ
ที่ที่เอาเอากระเทียมไม่ต้องปอกเปลือกป่ะ ไม่ไรหรอกเราว่าต้มตำไปเลย กระเทียมเยอะๆหน่อยดับฉุนเออดับกลิ่น
กลิ่นเนาะกับฉุนเออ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 ใครที่ดูเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าชอบฉันทำกับข้าวหรือไม่ชอบฉันทำกับข้าว ฉันจะได้เปลี่ยนเป็นคอนเทนต์อื่นเข้าใจไหม
คนดูเปิดมาเขาจะได้อะไรเขาจะได้สูตรไส้อั่วกลับบ้านไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอาจริงๆจุดประสงค์การทำคลิปนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนดูจะได้อะไรนอกจากความสนุกและความน่ารักของพี่มาร์ทได้แค่นี้เลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
มา ดูสีมันยังไม่ใช่
สี
มันจะออกมาเป็นหมูปิ้งมันเนี่ยสีมันไม่เขียวปะมันต้องอมเขียวน้ำตาลปะ
คือแบบนี่แค่รู้สึกว่าตัวพริกแกงกับหมูมันต้องอยู่ในปริมาณที่เกือบเท่าๆกันปะ มันต้องได้แหละใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าเรารู้สึกว่ามันโอเคอะ
เฮ้ยพริกแห้งไม่หั่นเลยเหรอ
ต้องหั่นด้วยเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อะอ่ะรอบนี้เหลืองละเหลืองจนไม่รู้จะเหลืองยังไงละสลับกันคนละสิบวิไป
หนึ่งสองคู่หมูเลยคู่หมูรอเลย
พ่อมันยังไม่ละเอียดเลยเธอมาดู เธอ
คุณแจ็คกี้ดูเธอหั่น
ไหนบอกเราจะรักกันไง
เธอโยนพริกมาทั้งหมดโดยไม่หั่นแม้แต่ครั้งเดียว
two thousand years later.
อันนี้ทำ อันนี้ทำด้วยอารมณ์อะไรคะ
แบบเมื่อไหร่มึงจะแหลก มึงกับกูต้องแหลกต้องแหลกกันไปข้างนึงอ่ะเอาจริง มึงกับกูนี่แหละตำลมด้วยความแค้น มา
ชีวิตแล้วคือพริกก็คือกระเด็นเข้าหน้าสุดฤทธิ์ เฮ้ยมันดูดีถึงแม้ว่าหน้าหนูจะแสบมากตอนนี้แต่มันก็ดูดี
จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีหนมีหน ไม่มีหนนะ ฝั่งไหนที่มันไม่เข้า
ขาดขาดขาด ขอตัวช่วยไหม
พี่เติ้ล
ช่วยแล้วแหละ
ไส้มันเอาใส่เข้าไปในนี้ไม่ได้อ่ะ โอ้ยมัดบัวด้วย มือเราล้างแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันได้แล้ว
เออนี่
เฮ้ยมันได้
หยัดเข้าไป
มันได้แล้วมันได้แล้วเร็ว อืมนั่นแหละเออ
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ
มันดีมากค่ะตอนนี้คือจังหวะมันดีมากจริงรอดเออ นะขอไล่ก่อนขอไล่แป๊บ
ตะกี้ระวังคางโดนไม้นะ
อ๋อ
เฮ้ย เสียงอะไร
ลม
อ๋อ
ใช่
นึกว่าจะกี้เลอ
ไม่ใช่เอ้าทำไงอ่ะ
กี้รูดนะ
สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เอากันไกลเอากันไกล
ไม่ไม่ไม่กลับไปไม่ยอมไม่ยอม
เออมัดใหม่มัดใหม่มัดใหม่
เอากันไกลเอากันไกล
เอาแครอทมาระเบิดดูกันสิ
ไม่ก็แหกเลย
ได้เหรอวะ
อันนี้กิสกี้ เห็นไหม ระเบิดดู ก่อนให้มันก่อน
จริงด้วย
โดยผู้เชี่ยวชาญ
อ่าแหกเลยแหกนะก่อนจะได้ดึงให้
คุณผู้ชายก็คือ
ช่วยกันเรียนสามคน ไม่ต้องแล้วโอเค มา มาแป๊บนึงไปหาของก่อน หลอดฉีดยาหรือแบบอะไรก็ได้อย่านึกออกปะ
ว้ายไหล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 
ทำแบบบีบครีมเค้กอ่ะ
เออ
ใส่ถุงแล้วบีบอ่ะ
เออถุงร้อนนี่ปะ
อันนั้นแหละเราใส่ตัดมุมอันนั้นมันเป็นถุงซิปล็อก
เออถุงซิปล็อกอาจจะถุงซิปล็อกก็ดีเพราะว่ามันหนากว่าถุงปกติ ต้องทำให้ได้พี่มาร์ชเราต้องทำให้
ทำยังไงอ่ะเป็นกรวยบีบ
อืม ช่วยปะ
เออแจ็คกี้ฉลาดมาก
อุ้ยแป๊บนึงนะต้องต้องต้องถ่ายต้องถ่ายข้างล่างอุ้ยแป๊บนึงอ่ะทีละนิดทีละนิดก็ได้วะ
ไปจดทรัพย์สินทางปัญญาดีกว่าเนี้ย
ฮะ
ไม่มีใครเขาทำแน่เลยพวกร้านไส้อั่วแบบเนี้ยแบบนี้สะดวกขึ้นเยอะเลยนะ
ก็มีเครื่อง
อ๋อ
พี่มันมันเยอะก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว มันต้องค่อยๆทีละนิดหนู
เออต้องค่อยๆทีละนิดใช่
ไว้ฉันนะเธอเล็งผู้ชายคนไหนไว้นะฉันชวนเขามาทำไส้อั่วที่บ้านดีกว่า มันดูเหมือนแบบมีช็อตมุ้งมิ้งเยอะอ่ะ
จริงเหรอ มา แบบเมื่อไหร่มึงจะแหลก มึงกับกูต้องแหลกต้องแหลกกันไปข้างนึงอ่ะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ทุกคน ไม่เคยภูมิใจ
พาดคอไหมพาดคอพาดคอเป็นงูไหม
ไม่เคยภูมิใจในไส้อั่วขนาดนี้มาก่อนเลยอะ จริงๆอะโอ้ยพี่มาร์ทภูมิใจในไส้อั่วจริงๆว่ะมันเลิศอะไม่น่าเชื่อเลยเราจะทำได้อะ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่ขนาดยังไม่แบบไม่ย่างเลยนะ
เออ
ธาตุไฟคือความร้อนแรง
แรงอีก แรงอีก
โอ้พาดาราหนุ่มเข้ามา
จริง นี่ถือว่าเป็นดาราชายคนแรกที่มารายการ Lady Jackie แล้วต้องลำบากขนาดเนี้ย
จูเนียร์ไม่ลำบากเหรอ
อ๋อเออจูเนียร์ก็ลำบาก
จูเนียร์ก็ลำบาก
เฮ้ยเริ่มติดแล้วติดแล้ว
ลำบากมากนะจูเนียร์ตัดต้นคริสต์มาสในห้องแอร์
เออ มึงพี่มาร์ทเขาทำไส้อั่วมึงนี่มึงดู
ขอน้ำมันได้ป่ะครับน้ำมันเพราะว่าจุด
มึงเลิกมึงมึงช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมว่าการจุดไฟไม่ควรเอาน้ำมันใส่บ่อยๆมึงช่วยบอกเขาให้กูหน่อย
จริง จุดไฟในน้ำมันสนุกมาก <laughs> มันดูเป็นสิ่งอันตรายแบบทำที่บ้านตัวเองไม่ได้ แย่ ประมาณกี่ชั่วโมงอะ
สามค่ะ
สาม
รู้จักกันไหม แจ็คกี้จ้า
น่ากินมาก
ทุกคนไส้อั่วของเราคือโคตรเป็นรูปเป็นร่างอ่ะพูดได้แค่นี้เลยถึงแม้ว่าระยะการทำมันจะดูสงอกสแงกนิดหน่อย
แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจๆอย่างเงี้ยอุ้ยเฮียมันขาดว่ะพี่น้อง
สุด ไม่เป็นไรเราก็ลองประคองเขาดูก่อน
ไม่ไหวว่ะไม่ไหว
บางทีอาจจะไหวก็ได้บางทีอาจจะไหวก็ได้พี่มาเปิดใจให้นางหน่อย
อืม
อ่า
น้องบอกค่อนข้างยาวนะคะ
โอ้ย โอ้ย
หนูว่ามันสูงไปที่จะยืน
ใช่สูงไป
อ่ะงั้นเราตัดเอาก็ได้เอาของพี่ไว้เอาของหนูออกเอาจบ
คะ
น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ และแล้วน้องบองของเรา
น่ารักมาก ไหนไหนลองคุยกับน้องบองให้ดูหน่อยจะถือน้องบองให้เร็วๆคุยเลย
น้องบอง ดูดีไหมจ๊ะอยากเปลี่ยนวิก เฮ้ยน่ารัก
หล่อเธอ
เอาจริงๆเหมือนเราเล่นของ
ตุ๊กตาบูดู
เออเหมือนเล่นของจริงเนอะ
เออเราเหมือนเล่นของต่อไปต้องชิมแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นให้เขาชิมลองดูไหมเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะ
ลอง
หนึ่งสอง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อยู่ดีก็อร่อยเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นไส้อั่ว
ย่า
คือมันมีความแบบอ่ะหมูไม่คาวแน่ๆไม่กัด หมูไม่คาวมีเครื่องเทศเผ็ดแต่แค่ว่านอกจากเผ็ดแล้วอะมันไม่มีรสชาติอะไรเลย
อันนี้ไม่ได้อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ดิฉันจะใช้คำว่าอร่อยได้เลย
และนี่นะคะก็คือ
ไส้อั่วน้องบองความสำเร็จของเราในวันนี้
มันน่ารักนะมันหนีได้ด้วยนะ
ใช่มันจะมี
ฟังก์ชันมันแบบ
โอนเอง
เออมันคืออะไรมันคืออะไร
เฮ้วันนี้ขอบคุณคุณมานมาก
ขอบคุณมากสนุกมากแล้วก็ไม่เหนื่อยเลย
ขอบคุณมากที่ทำมาชวนอะไรทำสนุกสนุกแบบเป็นประสบการณ์ใหม่ไม่ร้อนไม่เหนื่อย happy มาก
happy มากตัดกลับมาที่อีกคนหนึ่งซื้อต้นคริสต์มาส
ฝากละครด้วยนะคะ
เราสองคนเล่นด้วยกัน
ใช่
ได้หรือยังนะครับทางช่องสามนี่แหละครับ
ถูกต้องค่ะอุ้ยน่าดูมากพระเอกนางเอกดีพระเอกนางเอกคือมาร์ชจุฑาวุฒิกับน้ำตาลพิจักขณาคือดีมากเป็นเคมีที่ลงตัว
เยี่ยม
ฉันเล่นเป็นเพื่อนน้ำตาล
คือเคมีดีลงตัวเหมือนไส้อั่วที่เราทำวันนี้
ใช่ใช่
ไอ้ฝากช่องผมด้วยไปกด
เออใช่
ช่องผมด้วยช่อง meenakom นะครับตรงนี้นะ
ใช่ โหใหญ่เลยขนาดนั้นนะแล้วพี่รู้ไหมหนูถ่ายของพี่คือหนูจะไปออนเดือน meenakom
อ่าพอดีเลย
มีความแบบ
ตอนวันที่สิบเก้า
ทำไมสิบเก้าทำไม
วันเกิดพี่มาวันที่ยี่สิบเท่าไหร่
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ใช่เลยกัน
แล้ว
คิดมาแล้ว Happy birthday to
เฮ้ยทำไมบองคว่ำอ่ะ
อ่ะพี่เป่าให้หน่อยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Lady Jackie ด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ